ไม่เชื่อพี่เราจะเชื่อใคร สวัสดีครับ พี่โอมนะครับ สาขาดิจิทัลเกมซิมูเลชันอยากสร้างเกมสุดล้ำ อยากเป็นตัวจริงในวงการเกม สมัครเลย สาขาดิจิทัลเกมซิมูเลชัน UTCC ที่ที่ไอเดียเกมของคุณจะกลายเป็นจริง ฝึกจริง ทำจริง ไม่ใช่แค่เรียนทฤษฎี แต่ได้ลงมือพัฒนาเกมตั้งแต่วันแรก Game Engine ระดับโลก เรียนรู้ Unity และ Unreal Engine สร้างเกมระดับ Triple A AI เกมเท่ากับอนาคตของวงการ ใช้ AI และ Data Science เพื่อพัฒนาเกมอัจฉริยะ VR AR และ Metaverse สร้างประสบการณ์เกมที่ก้าวข้ามโลกแห่งความจริง เรียนรู้กับตัวจริงจากอุตสาหกรรมเกม อาจารย์และ mentor คือสายเกมโดยตรง มีผลงานก่อนเรียนจบพล็อตเกมของคุณจะพร้อมใช้งานตั้งแต่ปี 3 ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าเหมาะกับสาขานี้ไหม ถ้าอยากรู้ว่าเกมสร้างขึ้นมายังไง มีไอเดียเกมสุดเจ๋งที่อยากทำให้เป็นจริง อยากสร้างเกมที่คนทั้งโลกเล่นได้ อยากเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมเกมระดับโลก ถ้าคำตอบคือใช่ นี่แหละหลักสูตรที่น้องๆตามหา โอกาสแบบนี้ไม่ต้องรอ เปิดรับน้องๆทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์ สายศิลป์ ปวช หรือ ปวส มีทุนการศึกษาสำหรับน้องๆที่มีผลงานโดดเด่น มีโครงการฝึกงานกับบริษัทเกมชั้นนำ โอกาสแบบนี้ไม่มีซ้ำ สมัครเลยก่อนที่นั่งจะเต็ม สนใจดูรายละเอียดได้ที่ มาสมัครกันเยอะๆนะครับ